Hey you nuklengton กินข้าวแล้วบ่นอมามามากินตำมักทั่วกับหมูทอดนำกันสำหรับตำมักทั่วนี่รสชาติถือว่าแซ่บนัวได้เรื่องเลยเด้อถ้าอยากให้แซ่บตื่มก็ต้องกินคู่กับหมูทอด บอกเลยว่าเข้ากันอำลำอำลำและนี่ก็เป็นเพียงเมนูแรกเท่านั้น เมนูต่อมาก็เป็นข้าวเหนียวผัด on top มาด้วยคอหมู เป็นคอหมูย่างหรือว่าคอหมูทอดนี่แหละแอดบ่จือคักฮู้แต่ว่านุ่มฉ่ำแฮงแล้วเวลากินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วที่เพิ่นแถมมาให้หั่นนะขอบอกเลยว่าคักอะลีหมักน้ำแจ่วเพิ่นจะมีส่วนผสมของข้าวคั่วรสชาติเค็มๆนัวๆมันๆคอหมูก็มีความนุ่มฉ่ำและข้าวเหนียวผัดหั่นนะก็มีความนุ่มๆหนึบๆกินรวมกันทุกอย่างนี่อุ้ยเข้ากันสุดๆได้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ดี แม่นไผที่ยังบ่เคยกินข้าวเหนียวผัดแอดขอแนะนำเด้อเมนูนี้น่าลอง บาดนี้มาต่อที่เมนูที่สามตอนแรกจะสั่งเป็นผัดไทย แต่ว่าเส้นเบิดก็เลยได้เป็นผัดเส้นร่อนมาแทน ก่อนจะจวดก็ต้องคนส่วนผสมให้เข้ากันคักๆซะก่อนสำหรับเมนูนี้สีสันและหน้าตาแอดให้สิบคะแนนเต็ม เพราะว่าเบิ่งแล้วมีความฉ่ำมีความเป็นตาแซบแฮงส่วนเรื่องรสชาติส่วนตัวแล้วขอให้เจ็ดคะแนนพอ เพราะรู้สึกว่ารสชาติยังอ่อนเกินไป ถ้าคนที่มากินผัดไทยก็คงจะฮู้ดีว่ารสชาติควรเป็นแบบใดแต่อาจจะเป็นย้อนเพิ่นใส่เส้นร่อนแทนเส้นผัดไทย รสชาติก็เลยเพี้ยนไป เอาเป็นว่าถ้าสวยนี่ยังบ่ฮู้สิกินหยังดี ก็ลองแวะเข้าไปซิมเบิ่งเด้อร้านอาหารเสวยเป็นอาหารแบบไทยลาวร้านเพิ่นจะตั้งอยู่บ้านดงปะลานเด้อซอกบ่ยากดอกทุกคน ให้จื้อง่ายๆว่าร้านเพิ่นจะตั้งอยู่ในห้อมข้างวัดดงปะลานเลยจ้า